ครับหลังจากเราได้เขียนกะโลงไปได้ไปหนึ่งบทแล้วนะครับ ทีนี้เราก็อยากจะต่อนะครับ อยากจะเอาเขียนต่อเนื่องนะครับแต่สมมติว่าเราบอกเขียนต่อเนื่องมันก็ เต้าเอี้ยแหละครับ สี่บาทนี่นะครับ ก็ แบบเอี้ยนะครับ เขียนกะโลงค่าวจ๊อยกำเมือง สินศาสตร์วาดลอยเลือง ตัวล่า เต็กเยาะยอดสำเนียงเคียงห้ำนำเหย ผุยอ้อยพลอยเจิดจ้าแคว่นล้านนาเห่า นะครับ อันนี้มันก็แค่จบบทนี่ก็จบแล้วนะครับแต่สมมติว่าเราจะเอาเป็นเรื่อง ต่อไปเรื่อยๆนะเอาบท สัก10 บท20 บทอะไรอย่างต่อไปเรื่อยๆเราก็จะต้องเอาตัวนี้นะครับ กำสุดท้ายเนี่ยกำว่าเราเนี่ยเฮาเนี่ยนะครับ เอามาต่อนะครับมาต่อ ห้าคำต้นเนี่ยนะครับห้าคำของ บาทแรกเนี่ยนะครับของบทต่อไปเนี่ยนะครับเอาลงตรงไหนก็ได้นะครับ ห้าคำเนี่ยนะครับเอาห้าคำเนี่ย จะเป็นคำ สระเอาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ต่อก็แต่งต่อให้มันจบบทเนี่ยมันก็ต่อกันต่อเนื่องนะครับเรามาดูเลยนะครับ อันนี้ที่เราแต่งต่อตะวานะครับ <coughs> ผุยอ้อยพลอยเจิดจ้า แคว่นล้านนาเห่านะครับต่อไปก็คือ เริ่มใหม่แล้วครับเริ่มบทใหม่นะครับเริ่มบทใหม่ เริ่มบทใหม่เราก็เอาสระเอาเนี่ยมันลงตรงเนี้ยห้าตัวเนี่ยนะเอาให้ได้นะครับ เราก็จะอู้เรื่องเกี่ยวกับค่าวจ๊อยเรื่องภาษานะครับภาษานะครับ พวกกะลงค่าวจ๊อยภาษาเนี่ยนะครับมันก็จะหมุนเวียนกันอยู่นี่นะครับภาษานะครับ ภาษา บ่าเก่า ตัวบะใช้ ไม้กาน้อยนี่ก็ได้นะครับหรือจะฮื้อ ไม้กาวงนี่มันก็จะเอาตามกฎเกณฑ์เปิ้นนะครับ ภาษาบ่าเก่า นะฮะเห็นไหมฮะเก่านี่มัน เก่านี่สัมผัสกับ เฮานี่แหละครับก็เป็นบทต่อเนื่องแล้วนะครับ บ่าเก่า นั้นนะครับ บ่าเก่านั้น บ่าเก่านั้น ยังมี ยัง ยอ ตั๋วยังนะครับ ใจ๊ตั๋วยะนะครับ ยัง ยังตั๋วนี้นะครับ ยังนะครับ ถ้ายังแล้วครับ ยังอะต้องใจ๊ อย นะครับ มันก็บ่จ๋ำเป๋นนะ เพราะว่ามันออกไปตางสำเนียงยอยักษ์ไทยนะครับ ยังนะครับ เฮายังนะครับ ในภาษาเหนือก็ ยังมีนะครับ ยังมีนะครับ อันนี้มันจบในตั๋วของมันแล้วนะครับ ยังมี อันนี้เข้าใจ๋แล้วนะครับ เข้าใจ๋ หมายว่าเข้าใจ๋ แต่ถ้าสมมติว่า ตั๋วยังมีเนี่ยยังบ่เข้าใจ๋อะ หมายว่าเฮาอู้ยังบ่ฮู้เรื่องเนี่ย เฮาต่อได้แถมสองตั๋วนะครับ ยังมี แต่กำสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเป๋นสร้อยนะครับ ยังมีหน่อ ยังมีหน่อเหย อย่างเนี้ยนะก็แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ มันต้องเป๋นกำสร้อยนะครับ ยังมีหน่อเหย อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเฮาจะต่อนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามัน มันพร้อมแล้ว เฮา มันฮู้เรื่องแล้วก็บ่ต้องต่อแล้วครับ หน่อ เหย อย่างเงี้ยนะครับ เหยก็ต้องใจ๊ ครั้งก่อนเฮาใจ๊ ผมได้อู้เถิงตั๋ว อ เอยนี่ไปแล้วนะครับ เอย ใจ๊แตนเหยนะครับ ตั๋วนี้นะครับ ก็มันยังมีแถมตั๋วนะครับ มันยังมีตั๋ว อย แถมตั๋วนะครับ ตั๋ว อย นะครับ ตั๋วนี้นะ อะเยยนะครับ อะเยย มันยังมีตั๋วนี้แถมตั๋วนะครับ อะเยยนะครับ ใจ๊แตนเหยเหมือนกั๋นนะครับ เหย แต่ตี้แต๊จริงก็ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วนี้นะครับ เหยนะครับ ตี้ใจ๊ในค่าว ใจ๊ในค่าวนะครับ อย่างนี้เหยนะครับ ภาษาบ่าเก่านั้นยังมี หน่อเหยนี่จะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะ ถ้าใส่แล้วมันเฝือไปนะครับ มันฮู้เรื่องแล้วก็บ่ต้องใส่แล้วครับ ยังมี เอาแค่นี้แหละครับ ภาษา ปริวรรตแบบตี้สองนะครับ บ่าเก่า นั่นนะครับเห็นไหมนั่นเอกโทนะครับ บังคับนะครับเอกโทไม้โทนะครับไม้โท ไม้โทแต่ตัวนี้เป็นเสียงตรีนะครับ ก็ได้ทั้งโทพิเศษและเสียงตรีนะครับ ยังมีนะครับ ยังมี นะครับ ปริวรรตแบบที่3ครับ พา สา บา เก่า นั่นนะบ่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่ามันบ่มีเสียงโทพิเศษ มันมีเสียงจัตวานะครับ มันก็เลยเหมือนกันหมดนะครับ ครับ ได้บาทหนึ่งบาทของบทใหม่แล้วนะครับวันพรุ่งเขาจะเอาลองเอาไปเขียนต่อนะครับ อันนี้คือบท ทีนี้เอามาเขียนต่อแล้วนะครับ ครับอันนี้มาเขียนต่อนะครับ อันนี้ขึ้นบทใหม่นะครับมา ภาษา บะเก่านั้นยังมีเห็นไหมฮะ มันมาต่อเราเนี่ยมันเฮาเนี่ยมาต่อที่เก่าเนี่ยนะครับทีนี้มันก็จะเป็น กระโลงที่ต่อเนื่องนะครับ ครับวันพรุ่งนี้เราจะมาต่อแถมบาทหนึ่งนะครับ